สตินแท้ของรุ่น ศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ งานแท้สตินครับ ต้องแจ้งก่อนครับ โครงสตินแท้เนี่ยสีมันจะหลุดง่ายครับ สีมันจะหลุดง่ายมากครับ งานแท้มันมาในถุงแล้วก็ มีมีมีกล่องกล่องมีโลโก้สติน แล้วก็ตัวนี้ ไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ข้างข้อเหวี่ยง แล้วก็มีแถมลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงครับ ซ้ายขวา อย่างละชุด ห้องแคร้งข้างในเนี่ยเวลาประกอบแนะนำให้ขูดสีออกให้หมดครับ เวลาประกอบข้อเหวี่ยงให้ขูดสีออกให้หมดเลย สีขาวนี่ครับข้างในขูดออกให้หมดแล้วก็ประกอบ นี่ครับมุมมุมครับสีมันจะหลุดง่ายครับงานแท้ข้อเสียของงานแท้ ตัวแมกนีเซียมมันจะไม่ค่อยเกาะสีครับมันมันจะไม่เหมือนเหล็กถ้าเหล็กมันมันเกาะสีดีกว่า ใช้สักพักก็สีก็หลุดหมดครับนี่ครับมุมมุมเลยครับสีมันก็หลุดหมด ต้องแจ้งก่อนครับเพราะบางคนรับไม่ได้ครับ นี่ครับงานแท้จะมีโลโก้สติน ฝั่งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ก็มุมล่างครับ